ฮัลโหลทุกคนแล้วนี่ก็คือเขาช้างเผือก part 2นะคะสำหรับ part นี้เนี่ยเราก็จะมาพาทุกคนนะคะ เดินทางไปร่วมกับเรานะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มเดินจนถึงยอดเขาเลยค่ะ ซึ่งระยะทางทั้งหมดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 7.5 กิโลเมตรถึงลานกางเต็นท์ค่ะอันนี้ก็คือเดินมาประมาณเกือบๆโลนิดๆนะคะ ทุกคนก็จะมาถึงด่านตรวจค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องแสดงบัตรประชาชนนะคะแล้วก็พี่เจ้าหน้าที่นะคะเขาก็จะขอเราถ่ายรูปรวมตรงนี้นะคะหนึ่งครั้งนะคะก่อนที่จะปล่อยให้เราเนี่ยต่างคนต่างเดินไปยังลานกางเต็นท์ค่ะคือถึงแม้ว่าจะพูดว่าต่างคนต่างเดินนะคะ แต่ว่ามีพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยคอยเดินอยู่ข้างหลังข้างหน้าเราตลอดทางเลยค่ะเรียกได้ว่าพี่เจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยเขาดูแลความปลอดภัยของเราดีแบบสุดๆเลยค่ะ ระหว่างทางนะคะ ก็อาจจะได้เจอพี่ๆน้องๆลูกหาบคุณลุงลูกหาบนะคะ ก็อย่าลืมหลบทางให้เขาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยแบกของหนักเราก็ต้องทำเวลาทั้งขาขึ้นขาลงค่ะ ถ้าถามว่าป่านี้เดินยากหรือง่ายแค่ไหนนะคะ ส่วนตัวเราว่าทางมันค่อนข้างง่ายเลย คือมันไม่ได้ชันมาก จุดที่ชันที่สุดเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณ 500 เมตรก่อนถึงลานกางเต็นท์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวทุกคนถ้าดูจนจบคลิปเนี่ยก็จะได้เห็นว่ามันชันแค่ไหนระหว่างทางเนี่ยก็เรียกได้ว่าเดินกันไปสบายๆเลยค่ะ
แต่
ไม่ต้องเร่งอะไรนะคะ เจอวิวตรงไหนสวยก็หยุดแวะพักหยุดถ่ายรูปได้ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากวันที่ซีไปนะคะ เป็นวันที่เหมือนมันเพิ่งเปิดป่าแล้วก็ฝนตกชุ่มฉ่ำมาหลายวันติดต่อกันด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยต้นไม้ก็จะค่อนข้างรกนิดนึง บางจุดคือต้นไม้มิดหัวเลยแล้วเราก็ต้องเหมือนแบบแหวกหญ้าแหวกใบไม้อยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่ไม่ชอบให้มีรอยขีดข่วนตามร่างกายหรือว่าแพ้ง่ายกลัวคันอะไรแบบเนี้ยแนะนำให้ใส่ขายาวแขนยาวก็จะดีที่สุดนะคะ โอเค ขออยู่สาระแบบหนึ่งทุกคนคือเห็นวิวไหมวิวมันสวยมาก มองหันหลังกลับไปคือแบบว่าสุดลูกหูลูกตาเป็นทิวเขาสันเขาแล้วคืออากาศดีมากทุกคนเพราะว่าฝนมันเพิ่งหยุดตกทำให้ระหว่างทางเนี่ยก็คือมีหมอกลงตลอดคือเอาจริงมันก็ดีนะเพราะระหว่างเดินมันไม่ร้อนแต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีก็คือมันเสี่ยงที่จะไม่ได้ขึ้นสันคมมีดซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะคะว่าจะได้ขึ้นสันคมมีดหรือเปล่าทุกคนเราก็มาถึง 500 เมตรสุดท้ายนะคะก่อนที่จะถึงลานกางเต็นท์ชันมากคุณพระชันแบบชันหน้าตั้งซึ่งอันนี้คือพลีชีพมากนะทุกคนบอกเลยคือกล้องก็จะถือเชือกก็จะจับไม้เท้าก็ต้องถือไว้ด้วยนะคะถ้าทุกคนสังเกตนะคะจะเห็นแบบว่าเต็นท์เขียวๆสีสันฉูดฉาดอยู่กลางภาพไกลๆตรงนู้นนะคะอันนั้นแหละก็คือจุดที่เป็นลานกางเต็นท์ที่เราจะต้องเดินลงไปพอตะเกียกตะกายกันลงมาแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะเห็นก่อนเป็นอันดับแรกก็คือห้องน้ำในตำนานค่ะ ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ 4 ห้องต้อนรับเรานะคะเอาจริงเราว่ามันก็ไม่ได้ลำบากนะทุกคนอย่างน้อยมันก็มีห้องแบบปิดมิดชิดอะไม่ต้องแบบไปเข้าเขามีเก้าอี้ให้นะคะ
เขามีเก้าอี้
เราแค่ใช้ถุงย่อยสลายที่ได้รับตอนรายงานตัวนะคะ ลงไปคลุมแบบนี้แล้วก็เอาไปทิ้งในบ่อที่เขาจัดไว้ให้ดังนั้นห้องน้ำไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะทุกคนพอเดินผ่านห้องน้ำมานะคะ ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนเริ่มกางเต็นท์กันบริเวณนี้ และแล้วสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นค่ะทุกคนก็คือฝนตก คือตอนนั้นเป็นเวลาบ่าย3 โมงนะคะ ซึ่งเรารู้แล้วว่าไม่ได้ขึ้นยอดแน่ๆ เพราะว่าต่อให้ฝนหยุดตกนะคะ พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะไม่ยอมให้เราขึ้นไปค่ะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างลื่นแล้วก็อันตราย แล้ววันนี้นะคะ ถ้าฝนตกเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากอยู่แต่ในเต็นท์อย่างเดียวค่ะซีก็เลยหลับไปหนึ่งตื่นนะคะ ก่อนจะถูกเพื่อนๆปลุกขึ้นมาให้กินข้าวเย็นด้วยกันตอนประมาณ5โมงเอาจริงป้าคือยอมรับเลยว่าตอนแรกก็คือนอยมากเพราะว่ามาถึงขนาดนี้แล้วไม่ได้ขึ้นยอดอะมันเหมือนเสียเที่ยวแต่เรื่องของฟ้าฝนนะมันก็ไม่มีใคร control ได้อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเรา enjoy กับ moment เท่าที่มันจะสามารถ enjoy ได้ดีกว่า จากนั้นพวกเราก็แยกย้ายกันเข้านอนนะคะเพราะว่าฝนตกหนักแล้วก็เราไม่สามารถอยู่นอกเต็นท์ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางกลับกันแล้วยังไงฝากติดตาม part 3ด้วยนะคะ